สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกเช่นเคยกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์นี้นะคะ เราก็ยังเรียนรู้หน่วย การเรียนรู้แบบโครงงานนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะเราจะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องอะไรเด็กๆ อยากรู้ไหมคะ วันนี้คุณ kru.phueng ก็มีอะไรมาด้วยเนี่ยเด็กๆ อะไรนะ เด็กๆลองดูสิคะ ว่าคืออะไร เด็กๆรู้ไหมคะ รู้จักไหมคะว่านี่คืออะไรคะเด็กๆ ขนมอะไรนะ นี่นะคะก็คือ ลูกอม M&M นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆเคยทานไหมคะ รสชาติมันเป็นอย่างไรคะเด็กๆ รสชาติหวานใช่ไหมคะ ข้างในลูกอมนะคะ มันมีอะไรด้วยคะ มันมีช็อกโกแลตแล้วรสชาติเป็นยังไงคะ หวานหวานขมขมใช่ไหมคะ แต่ว่าขมไม่มากใช่ไหมคะ เป็นช็อกโกแลตอยู่ข้างในนั่นเอง เป็นเม็ดสีต่างๆค่ะ หลากหลายสีเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณ kru.phueng ก็นำเจ้าลูกอมเม็ด M&M นี้นะคะ จะพาเด็กๆนะคะทำการทดลองกันค่ะเด็กๆ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำการทดลองกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทดลองพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ ไปกันเลย อุปกรณ์ในการทดลอง Rainbow M&M นะคะ ก็มีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ 1. ลูกอม M&M ค่ะ 2. จานค่ะ และ 3. น้ำเปล่านั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูขอเก็บป้ายอุปกรณ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ เริ่มจากนี่เลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ นำลูกอม M&M นะคะ มาเรียงไว้ในจานนะคะ เป็นวงกลมค่ะ นี่นะคะ คุณ kru.phueng ก็ได้ เรียงเม็ด M&M นะคะ เสร็จแล้วนั่นเองค่ะ ค่ะ คุณ kru.phueng นะคะก็ได้เรียงเม็ด M&M เป็นวงกลมนะคะ ลงในจานใบนี้นั่นเองค่ะ เด็กๆคิดว่าเมื่อคุณ kru.phueng นะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปจะเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆ เด็กๆลองทายดูสิคะ ว่าเม็ด M&M จะเป็นอย่างไรคะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูการทดลองกันเลยนะคะ คุณ kru.phueng จะเทน้ำใส่ลงไปแล้วนะคะ เด็กๆ สังเกตดูดีๆนะคะ เด็กๆลองสังเกตเม็ด M&M ของคุณ kru.phueng ดูนะคะ ว้าว เริ่มเป็นยังไงคะเด็กๆ เม็ด M&M ของคุณ kru.phueng เริ่มละลายแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถที่จะทำการทดลอง เม็ด M&M ได้ที่บ้านนะคะ เม็ด M&M นะคะ สามารถซื้อได้ที่ 7-Eleven นั่นเองค่ะ เด็กๆดูสิคะ ว้าว การทดลองของคุณ kru.phueng ทำไมคะ โอ้ เม็ด M&M ของเราเป็นสีต่างๆที่เรา วางไว้ได้ใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ คุณ kru.phueng นะคะ ก็จะสรุปผลการทดลองให้เด็กๆฟังนะคะ เม็ด M&M นะคะ มีความหนาแน่นเท่ากับน้ำนะคะ เกิดการสมดุลทำให้เกิดการแพร่กระจายของสีนั่นเองค่ะ เด็กๆจะสังเกตได้ว่าทำไมคะลูกอมของเรานะคะ เมื่อเราใส่น้ำลงไปนะคะ เมื่อเราใส่น้ำลงไปลูกอมของเราก็เกิดการ ละลายนั่นก็คือการละลายนี้เรียกว่าการแพร่กระจายของ สีนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมที่คุณ kru.phueng นำมาฝากเด็กๆในวันนี้นั่นก็คือ การทดลอง Rainbow M&M สนุกไหมคะเด็กๆ สำหรับพรุ่งนี้นะคะ คุณ kru.phueng จะมีการทดลองสนุกๆอะไร มาให้เด็กๆได้รับชมกันอีก เด็กๆต้องติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณ kru.phueng ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ